สยามมันอยู่ไกลบ้านผมอ่ะผมต้องนั่งรถไฟไป
เดี๋ยวผมเอาเครื่องบินเจ็ตพ่อผมไปรับ
เอ้ย ไม่มีที่จอดแล้วดิมีฮอไหมอะ
เคยนั่งเครื่องบินเจ็ตไหมครับ
มันนั่งได้ไม่กี่คนนะผมอยากนั่งฮอมากกว่า
ตั้งแต่เกิดมาเคยนั่งเครื่องบินยังครับ
อะไรนะครับ
เกิดมาเคยนั่งเครื่องบินยังครับ
อะไรนะครับ
ยังเหรอครับ
เคยแล้ว
นึกว่าอย่างกูจะถามว่ามึงมาต้องมาไทยยังไง
<laughs>
ไอ้ยี่ดูเยอะไอ้สัส ตึกรู้เยอะ
ครับ คุณวัวครับ
ไอ้เหี้ยมึงเลิกทำไปเถอะพี่เอ้ยมึงคนละเรื่อง
ผมอยากกลับประเทศของเราครับคุณวัวต้องทำไงเหรอครับ
นั่งเรือเองก็พายเรือกลับ
ผมอยากกลับ
ไอ้นี่ไม่
สงสัยสงสัยมาจากประเทศเดียวกันเลยอ่ะกับประเทศของเรา
นะ เราจะกลับยังไงกันเหรอครับเนี่ยผมไม่รู้จะกลับยังไงนะครับ
นี่กูคุยกับมันนี่กูเหนื่อยมากเลยไอ้สัส
ทำยังไงกันดีครับทำยังไงดี
ผมจะเพิ่มแบบนี้ไม่ได้มันเจ็บคอ
ผมก็เริ่มเจ็บขาแล้วครับคุณวัว
ผมก็เจ็บคอตั้งแต่พูดกับคุณครั้งแรกแล้วเสลดผมเริ่มมาอีกแล้ว
ครับเรา
เหนื่อย
คุณวัวครับเรามาพูดดีๆกันไหมครับเผื่อจะหอ
ฟังไม่รู้เรื่องไง
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่บัว
เออเอาว่า
<laughs> ดีๆก็เพลินได้นี่หว่า
เออ เออก็มึงเหวอไอ้เหี้ย
อ้าวเชี่ยกูวัยรุ่นเมกลานะมึงกูมาจากเมกลา
ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่แม่งดูถูกวัยรุ่นอเมริกาเลยวะ
ใช่ครับเธออะไรอีกแล้ว
ไม่ กูโดนเมกันเลย
ใช่ครับมันดูถูกประเทศเรา เราต้องเอาทำประเทศมัน
เอ็นแม่งเลย เอาแม่งจริง
วันทูทีเกอร์
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ใช่ครับคุณวัวเราต้องสำรวมหน่อยนะครับ
สำรวมคืออะไรอ่ะเหมือนสำรองหรือเปล่า
พวกข้าวสำลีอะครับคุณวัว
เอ้ย
เปิดหัวไอ้เหี้ย
พี่วัวครับมีคนเปิดหัวเราแต่เราไม่ได้ทำอะไรให้เขานะครับคุณวัว
ส่งฮอนครูไป
ลูกไปไหน
ไปให้เขาว่าส่งฮอนครูไปให้เขา
ไอ้พวกนี้แม่งคุยไม่รู้เรื่อง
มึงเหวออะ
ไปบ้าน6 โมงครึ่ง
มันคุยกับเราไม่รู้เรื่องว่ะพี่วัว
ไอ้ดีไฟเมือง อะไรวะ
<coughs> พี่เริ่มเจ็บคอแล้ว
กลับไปพูดเหมือนเดิมเป็นไหม
ได้อีกกลับไปพูดเดิมดีกว่า
โอเคเมฆทำอะไรวะ
โอเคพี่ ถ้ารู้ออฟไลน์เล่นพี่
อ๋อ
สักทีสักที
<coughs> ขอนิดหน่อยไม่เจ็บเยอะใช่ไหมพี่ว่าไม่เจ็บเยอะเนาะ
นิดหน่อย
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย แทบไม่เจ็บเลยอะใช่ป่ะพี่บัว
ประมาณนั้น
ประมาณไหนอะ
ที่เราได้ตกลงกันไว้
เยลู
ไอ้แก่แบม
อ๋อเฮียเขาไปถูกหมดเลยพี่บัวว่าแล้วทำไมเขาไม่รำคาญเรา
เหี้ยไม่มีตัวมาเบ่งใส่กูอะ
ใช่ขี้เหรอตัวตูด
มันบอกว่า มันบอกมันบอกว่าพี่ชายลายสักผมสวยไหมมันบอกเงี้ย
อ๋อมันจะเบ่งโทรศัพท์มานะถูกป่ะ
เอออ่ะ
มึงถามดิ
กูอยาก
พี่ถามดิ มีตามึงก็ดูแล้วมึงสักมาแล้วมึงไม่ดูลายมึงหรือไง
<laughs>
ไอ้ควาย ไอ้เหี้ยสักมาแล้วมึงไม่ดูลายมึงหรือไงวะถามดิ
เออ
ต้องให้ชาวบ้านเขาดูให้เนี่ย ไอ้เหี้ย
ผีตัวเปิดตัวตัวปิด พวกเราต้องเป็น
ไม่
หมอยพี่ว่าเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์โคตรอื้ออะ
ไม่พี่
พวกเราต้องเป็นยูทูบเบอร์ให้ได้เลยเราใฝ่ฝัน
พยายามไหมนะ
ผมใฝ่ฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์มานานแล้ว วันนี้ซับก็สานฝันผมสำเร็จ
ชั่วโมงหนึ่งพอดีเลยพันลูก ฝะไอ
เดี๋ยว
process อีกชั่วโมงหนึ่ง
ไม่แต่ไม่ปิด
ทำงานแต่เช้ายันค่ำ เก็บน้ำไว้กินคอม เก็บตังค์ไว้กินคอมดีกว่าใช่ไหมคุณวัว ถ้าผมเป็นพี่วัวนะพี่ตีมันจะเลิกกิน ถ้าพี่วัวเลิกไม่ได้
ทำไม
มันติดไงพี่วัวมันติดแล้ว ใช่ไหมพี่วัว
ติดเข้าแบบว่า
มันแบบมันอยู่ในสายเลือดแล้วพี่มันเข้ากระดูกอ่ะ
กระดูกแล้วอ่ะ เข้ากระดูกแล้วกระดูกดำ
ใช่
เราไม่ได้กินก็แบบว่าวัวก็จะไม่ค่อยพูดอะวันไหนวัวไม่ค่อยพูดอะ
วันนั้นแหละวัวกินวัวจะมึนๆ
<laughs>
เห็นวัวเงียบๆไม่ใช่วัวแบบไอ้นั่นนะนั่งสมาธิเลยนะวัวมึนหัว วัวแดกคอมเยอะไปได้มึนหัวเลย
ถ้าวันไหนวัวพูดเยอะๆนะมันกินตอนฝนตกไงต้องพูดเยอะๆให้ร่างกายอุ่น
สวัสดีวัยรุ่นชาวโซเชียลแคม
สวัสดี สวัสดีโซเชียลแคม
โอ้เลิกอะไรอ่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรมาก
จะมาบอกรักผม
พี่เลิกทำเถอะพี่
ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรมาก
ไอ้สัตว์
บอกรักผัว
ฟังไม่รู้เรื่อง
ไอ้เฮียนี่ว่ากูดังแน่เลย
เราจะเป็นดาวซิกซอกกันแล้วคุณวัว แต่ตอนนี้ก่อนที่กูจะเป็นกูไปเปิดแอร์แป๊บนึงร้อนแล้วไอ้สัส
พี่ผมมิกกี้เมาส์
เอาไปพี่ตีเอาไปดิ
อ้อ
อ๋อพี่วัวสามเมตรเดิมพี่ตี
ก็ อีเมา
กูว่าเดี๋ยวมีตัวอื่นโผล่มาอีกกูว่า มิกกี้เมาส์ต้องมีตัวอื่นโผล่มาตามมาแน่
เอาเงียบไอ้สัตว์เหี้ย ไอ้นรก แสบคอว่ะไอ้เหี้ย
เอ้า เปิดบ้านยางไว้ขาย
ดีซะเหลือเกิน มันจะหอมฉุย
สวัสดีครับสุดหล่อ
ดูกูย่อดิดูกูย่อดิ
แอม แอม
ฮะว่า
สวัสดีครับสุดหล่อ สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสุดสวยใจถึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสุดสวยใจถึง
เคอร์ เคอร์ฟิวแล้วไงหรอ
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 เคอร์ฟิวแล้วไงหนอ
ปทุมไปโพเทียบ
ผมไม่หล่อเท่าไหร่แต่ผมเจียวใหญ่เท่ารถสิบล้อ
ไอ้แก แม่งเอ้ย
ผมไม่หล่อเท่าไหร่แต่เจียวผมใหญ่เท่ารถสิบล้อ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
หัวต้ม
ใหญ่จังเลยนะ
แล้วพี่กูปิดหัวนะ คือวิธีใช้มอดเรื่องเดี๋ยวมา
โอเค
โอ้ยแสบคอจริง